ถั่วแระถั่วแระ เป็นกิ่งที่เราตัดปักชำนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นถั่วแระที่ตัดกิ่งปักชำ ถือว่าโอเค เดี๋ยวจะเก็บเมล็ดไว้เพาะต่อ กิ่งก็ปักชำได้นะ อันนี้ถ่ายต้นนี้ให้ดูก่อน เพราะว่าอีกต้นหนึ่งก็ติดดอกเต็มไปหมดเลย ยังเม็ดฟีบๆอยู่ แต่จะถ่ายเก็บไว้ก่อน เม็ดนี้แหละ สมบูรณ์ดี ถั่วแระพี่หนุ่ยให้มา ให้ดิบๆมา เราก็ลองเอาเม็ดมาเพาะ ปรากฏว่าติดด้วย แถมยอดเขาปักชำได้ด้วย โอเคเลยแบบนี้ เราก็จะมีถั่วแระกิน ตลอด ถ่ายเก็บไว้ก่อน